สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้มาเจอกันครับที่ช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ วันนี้มากับพี่ตั้มนะครับฉัตรสุวรรณค้าไม้นะครับผมถ้าเริ่มกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมว่าวกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ตั้มครับผมเอามากี่ตัวครับวันนี้ครับพี่
ผมสี่ตัวครับ
โอ้เยอะแยะเลยเนาะพี่เนาะ
อยู่บนหลังรถก็มีครับ
3หรือ4พี่
สี่
โอ้4ตัวแล้วพี่
สี่ตัวครับ
นี่นะครับพี่ตั้มจัดมา4ตัวเลยครับวันนี้ เห็นไหมครับ ของพี่ตั้ม นะครับตัวนี้กี่เมตรพี่2เมตรใช่ไหม
2 เมตรครับแต่เป็นทรงเตี้ยทรงต่ำ
2เมตรก็คือเป็นทรงเตี้ยนั้นหมายความว่าปีก2เมตรอกกลาง190เซนติเมตรใช่ไหมพี่
ประมาณนั้นครับ
ครับ ตัวนี้ล่ะพี่ ทรง
ตัวนี้เหมือนกันครับ
ตัวนี้ปีก2เมตรอกกลาง190เซนติเมตรนะครับผมนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม สำหรับว่าวนะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มีอาวุธติดไม้ติดมือเรามาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวนี้ก็2เมตร2ตัวเชือกสายพานนะครับถ้าใครสนใจอยากจะลองเชือกของบ่าวเจ๋งคนอุบลไปเล่นนะครับตัวนี้ 1.5 มิลนะครับผมก็สกิดเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูงานบ่าวเจ๋งคนอุบลครับเนี่ย ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ขนาด2เมตรนะครับ2เมตรอกกลาง100อกกลาง2เมตร20เซนติเมตรหุ่นนายแบบนะครับ สำหรับว่าวตัวนี้นะครับคือ ตอนนี้อากาศชื้นฝนก็ตกนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ดู สภาพอากาศตอนนี้ก็ โอ้อยู่นู้นมีว่าวตัวหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับหนู น่าจะเป็นจุฬานะครับตัวหนึ่งเนาะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูพี่ๆน้องๆมาดูว่าวตัวนี้นะครับของน่าจะเป็นพี่ทีมงานทางจังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ตอนนี้สภาพอากาศเราก็50-50นะครับ ไอ้ต่ำอยู่นี่ฝนบ่ตกเสยเนาะ ครับอยู่บ้านผมตกหนักมากเลยเมื่อกี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมตกก็แหลนเหมือนเดิมครับเพราะว่า ผมติดผ้าร่มครับ หางยาวมากเลยครับผม ตอนนี้น่าจะประมาณ 5:30 นะครับตะวันกำลังจะตกดินครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ภาษาลาวเขาเอ่นว่าจากหางนะครับเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกว่ากำลังต่อหาง ภาษาลาวเขาเอ่นว่าจากหางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ดูพี่น้อง สวยงามมากเลยครับภาพนี้ ท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 17:42 น.นะครับผม นะครับ ขึ้นแล้วครับตอนนี้ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ สองห้องขนาด2 เมตรหุ่นนายแบบครับ ตอนนี้ลมก็เต็ม10ให้สัก7ครับ ผ่านเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็แบ่งให้พี่น้องชาวว่าวทางจังหวัดศรีสะเกษไปเล่นกันนะครับ
ไปก่อนเอาเข้ามา
คิวต่อไปนะครับผมคิวต่อไปก็จะเป็นว่าวพี่ตั้มนะครับ ขนาด2 เมตรนะครับ
เป็นโง่อยากเฮ็ดงานพี่น้องไอ้พวก
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม
ไอ้สนุกเพื่อนแท้
ว่าวพี่ตั้มก็ขึ้นแล้วนะครับ ตัวสีเหลืองครับท่านผู้ชม ติดไฟนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวบ่าวเจ๋งสิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็คือน่าจะอำลาจบคลิปนี้แหละครับ คิดว่านะครับ เพราะว่ามืดแล้วนะครับ
คือเราเนาะ
นี่ก็แล่นขึ้นแล้วนะครับผูกอยู่ใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปอตัวหนึ่งตำแหน่งมันว่าฝั่งนี้นะครับตำแหน่งตรงนะครับ อีกตัวหนึ่งตำแหน่งมันไปฝั่งผุนนะครับ แต่มันบ่เอียงนะครับก็คือมัน
สวนนี่ ยังละเส้น
เรียนนำกันได้นะครับ ตอนนี้กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสท่านผู้ชม หลังจากปล่อย ขึ้นไปแล้ว2ตัวนะครับ2 เมตร กะสิ มาเอาต่อนะครับ ตัวนี้ครับท่านผู้ชม2 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์ว พี่ต่ำนะครับนี่กำลังสางหางจากหางอยู่ครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นวาล์วบาวจริงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นวาล์วเสียอาร์ตนะครับ เสียอาร์ตจาก สมุทรปราการนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อใบแข็งนะครับ เพราะว่า คือว่าจังสัน ก็คือ ธนูใบหวายครับบางคำฝนมันตกนะครับบ่าวเจ๋งก็เลย เดี๋ยวเอา ธนูใบหวายใส่ท่อไว้ครับ เพราะว่า ถ้าเฮา บ่ใส่ท่อนะครับ มันถืกฝน ใบมันถืกความชื้น ใบมันจะคดนะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะคดสูงนะครับท่านผู้ชม ถ้าได้หวายดีก็บ่คดนะครับ ตัวนี้บ่คดนะครับท่านผู้ชม ครับ แต่ก็เซฟไว้นะครับ ก่อนจะฮอดมือลูกค้าก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับ สโลแกนผมนะครับ เชือกสายพานตัวนี้นะครับท่านผู้ชม กะเปิดใหม่เลยนะครับ นี่ครับ เชือกตัวนี้บ่มีข้อต่อนะครับ ได้มาประมาณ 15 ม้วนครับ แบ่งให้พี่ๆน้องๆไปนะครับ เบิ่งครับ ไม่มีข้อต่อเลยนะครับ 100% ครับผม เชือกดีครับ เชือกตัวนี้ เบอร์ 1.5 มิลครับ ครับ จะแล่นวาวตัวนี้ครับ ก็ว่าสิเก็บไว้กับเจ้าของสองชุดนะครับ เบอร์ 1.5 มิลครับ แล้วก็เบอร์ 2 มิลอีกชุดหนึ่งนะครับ ไว้แล่นวาวนะครับ เวลาจำเป็นนะครับท่านผู้ชม ไป ถ้าเริ่มกันแล้วก็มาจัดกันเลยครับ